มันมันไม่ได้ลำบากลำบากหรอกพี่ไหวอะแต่ว่าพี่คิดว่ามันจะเละเทะขนาดนี้ไหม
ไม่ไม่คิดถึงขนาดนั้น
พรุ่งนี้ไม่หนักเท่านี้
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกเฮ้ย
พรุ่งนี้สบาย
รายการรายการท่องเที่ยวหรือพาเรามาเช็คฟิตเรื่องแบบ <laughs> มาเช็คร่างกายวะมาเช็คฟิตวะโอ้โห
เอาจริงว่าพี่คนทำรายการอ่ะ
เออ
ผมยังไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีความสะดวกสบายผมแบบ
เออ
บางทีมันมันเหมือนจะมันเหมือนจะสบาย
อ่าฮะ
มึงเอาอีกแล้วพากูเดินอีกแล้ว
อันนี้ทริปทริปอันนี้ถือว่า soft ไหม soft ไหม
ถือว่าก็
หรือธรรมดา
อ่าถ้าเต็มสิบประมาณประมาณห้า
มีมีกว่านี้เหรอ
ผมโชคดีทริปยากๆผมไม่ว่าง
ทริปว่างๆอ่ะมันไปของตัวมันเอง
เออไอทริปยากๆผมไปเองไอพอทริปรายการจะไปยากๆแค่ติดถ่าย
เออ
ยังไม่ได้ตั้งใจ
คุ้มเต็ม max Monomax แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates เอฟ เอ Cup สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป
อย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ